สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเกม Cookie Run นะครับ เกมใหม่นะครับ จากทางค่ายอ่า Devsisters นะครับ ซึ่งรู้สึกว่าจะเปิดตัวอยู่ สอง เกมนะครับ ก็มีชื่อเกมว่า <coughs> อ่า Cookie Run นะครับ Jelly Pop น่าจะอ่านว่า Jelly Pop เนาะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ แล้วก็อีกเกมหนึ่งคือเกม CookieRun Kingdom นะครับเปิดรู้สึกว่าจะเปิดตัวอยู่ สอง เกมนะครับ ซึ่งตอนนี้น่าจะยังไม่ได้เปิดให้ดาวน์โหลดอย่างเป็นทางการนะนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง search ใน Play Store ดิ ถ้าหาไม่เจอแสดงว่าน่าจะยังไม่เปิดให้โหลดใช่ปะเดี๋ยวขอดูก่อนนะเอ่อผมต้องคลิกเข้าไปที่เอ่อค่ายไอเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ยเรากดเพิ่มเติม แล้วก็ดูแอปทั้งหมด อ่า น่าจะยังไม่เปิดให้โหลดนะครับ เพราะว่าอ่ะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้าช่องของ อ่า Square Gaming นะครับ ผมว่า เออเป็นช่องที่หลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละนะครับ เนี่ยเขาก็ได้อัพคลิปคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิป อ่า ตัวอย่าง น่าจะเป็นตัวอย่างเกมนะ นะครับ ก็คือเป็นเกม Cookie Run เกมใหม่นะครับ ก็คือเกม Jelly Pop กับ Kingdom นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยดิว่า อ่า หน้าตาเป็นไงนะครับสำหรับตัวอย่างเกม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู Jelly Pop กันก่อน รู้สึกว่า Jelly Pop เนี่ย อารมณ์เหมือนคล้ายๆเราเล่นเกมแบบ อ่า เรียงสีอ่ะ แบบเรียงสีให้ได้สามสีขึ้นไปใช่ป่ะ แล้วก็สะสมคะแนนอ่ะ อืม อารมณ์คล้ายๆเล่นแบบนั้นอ่ะ นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะไปไปเปรียบเทียบกับเกมอะไรดีนะ เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ย มัน มันจะมีเยลลี่ต่างๆ เนี่ยเห็นไหม ก็คือเราต้องเรียงเยลลี่ให้เหมือนกันทั้งหมดสามชิ้นขึ้นไปนะครับ ก็คือเป็นเกมที่คือมันอารมณ์คล้ายๆ เราเล่นเกม ผมจะยกตัวอย่างเกมอะไรเดียเพราะว่าเกมแนวนี้ผมก็เคยเล่นนะ แต่จำจะเอแต่จำชื่อเกมไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเกม CookieRun Jelly Pop นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกเกมหนึ่งนะครับสำหรับเกม CookieRun Kingdom นะครับ CookieRun Kingdom นี่เหมือนอารมณ์เหมือนเราเหมือนเราสร้างเมืองอะสร้างเมืองเป็นของตัวเองนะครับ คือหน้าเมนูเนี่ย เพื่อนๆดูดูหน้าเมนูนะครับ คล้ายๆเราเล่นเกมปลูกผักเลย คล้ายๆ เหมือนเราปลูกปลูกฟาร์มแบบอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ที่จริงแล้วมันไม่น่าใช่เนาะนะครับ CookieRun Kingdom น่าจะถ้าเท่าที่ผมดูเนี่ย มันเนี่ยดูจากหน้าตัวอย่างเกมมันน่าจะเหมือนแบบสร้างเมืองอย่างนี้ปะอันนี้ผมก็ลองลองเดาเอาดูนะนะครับ ซึ่งรู้สึกว่า อ่าเขายังไม่ได้ประกาศออกอ่าไม่ได้เออทางค่ายเกมเขายังไม่ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเนาะว่าจะเปิดให้โหลดวันไหนนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกมไหนจะมาก่อนนะครับสำหรับอ่า Jelly Pop กับ Kingdom นะครับก็มีอยู่ทั้งหมดสองเกมนะที่ DevSitter อ่า เปิดใหม่นะสำหรับสองเกมนี้นะครับก็ถือว่าถามว่าเป็นเรื่องดีไหมที่ทาง DevSitter เนี่ยทำเกมใหม่ขึ้นมาก็ก็ดีนะนะครับก็ ค่าย DevSitter เนี่ยก็ยังคงเรื่องของตัวละคร จากเกม Cookie Run อยู่นะก็คือเอาตัวละครจากเกม Cookie Run เนี่ยไปใส่ในเกมอย่างเงี้ยเนาะนะครับ อ่ะก็วันนี้ก็จะมาพูดคุยเท่านี้แหละนะครับก็เอาเป็นว่าใครมีความคิดเห็นอะไรนะครับเกี่ยวกับสองเกมใหม่จากค่าย DevSitter นะครับก็มาคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปด้านล่างได้นะครับมาพูดคุยกันว่าเพื่อนๆคิดว่า เกม Jelly Pop กับ มันชื่อ Jelly Pop ใช่ป่ะอ่ะ Jelly Pop กับ Kingdom เนี่ยเพื่อนๆคิดว่าสองเกมเนี้ย มันจะเป็นเกมแนวไหนนะครับก็มาลองคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เนาะนะครับเดี๋ยวหลังจากที่ สองเกมเนี้ยเปิดให้โหลดเมื่อไหร่แน่นอนผมมา cast แน่นอนเนาะนะครับมา cast อ่าให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดเนาะผมลอง search ใน Play Store แล้วอะเดี๋ยวผมลองพิมพ์ CookieRun Kingdom ก่อนแล้วกัน อ่านี่นะครับไม่เจอไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเครื่องไม่รองรับนะครับก็คือ คือไม่ได้เป็นเอ้ยไม่ได้เป็นเพราะว่าเครื่องไม่รองรับนะ ก็คือน่าจะยังไม่เปิดให้ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ CookieRun Jelly Pop ใช่ป่ะ แต่ผมว่าน่าจะไม่เจอแหละนะครับเอาเป็นว่าก็รอต่อไปเนาะว่าทาง ค่ายเกมเนี่ยเขาจะอ่า เปิดให้โหลดวันไหนนะครับอันนี้เราอันนี้อันนี้เราก็ไม่ทราบเลยจริงๆนะครับแต่ถ้าเขาเปิดให้โหลดเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมา cast อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้เนาะก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับเกมใหม่จากค่าย DevSitter นะครับอ่ะขอขอบคุณทุกคนนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ